มาถึง Home Choice ที่ สอง กันนะครับ ต้องบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาชีวิตที่สมบูรณ์แบบด้วยไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัย เดินทางได้อย่างสบายด้วย บี ที เอส อ่อนนุชแวดล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ไร้ขีดจำกัด กับคอนโดมิเนียมระดับ luxury ใจกลางเมือง ที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ไม่ยากครับ เพราะที่นี่คือ Artemis คอนโดมิเนียมที่กำลังจะสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแอนดี้
สวัสดีพี่ชนะด้วยนะครับวันนี้ต้องบอกว่าวันนี้พี่ชนะของเราเนี่ยจะพามารู้จักกับ
ครับ
Artemis สุขุมวิท 77 ไม่ต้องงงไปครับ
ครับ
ถ้าเราพูดถึงสุขุมวิท 77 นั้นก็คือ
อ่อนนุช
อ่อนนุชนั่นเองครับ
ครับ
เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมมาเนี่ยผมกำลังนั่งดูอยู่แล้วคิดถึงว่า Artemis มันเหมือนกับประมาณเป็นเทพเจ้าดวงดาวอะไรประมาณนี้ป่ะฮะ
คุณแอนดี้เข้าใจถูกแล้วครับความหมายของอาร์ทิมิสคือเทพเจ้าแห่งดวงดาวครับเชิญคุณแอนดี้มาดูโมเดลของโครงการอาร์ทิมิสสุขุมวิท 77 นะครับ
ครับผม
ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นโมเดลนะครับสไตล์ contemporary นะครับโดยเฉพาะทางทิศเหนือเนี่ยเราหันหน้าไปทางสุขุมวิท
ครับ
เพราะฉะนั้นกลางวันคุณไม่มีอาคารไหนมาบังเลยแล้วกลางคืนคุณได้
บล็อกเลย
nightlife ของกรุงเทพได้แสงสีสุดนะครับ
อืม สุดยอดมาก
เราประกอบกับโครงการของเราเนี่ยเราสูงทั้งหมด สามสิบ ชั้น
ครับผม
เรามีจำนวนทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบสาม ยูนิต
อืม
นะครับแล้วก็เรามีทั้งหมด สาม แบบ one bed ขนาด ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า ตารางเมตร
ครับ
two bed ขนาด สี่สิบห้าถึงห้าสิบสาม ตารางเมตรและแบบ
อืม
three bed เป็นขนาด เจ็ดสิบสี่ ตารางเมตรเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดย่อมนะครับ
อืม ดีเลยครับ ก็ก็แปลว่าจะอยู่ on top
ใช่ครับส่วนใหญ่อยู่ชั้นบนๆตั้งแต่ชั้น ยี่สิบห้า ขึ้นไป
ขึ้นไปเลย
ใช่ครับแต่ชั้น หก เรามีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่รูปทรงเลขาคณิตมี fitness center มี
อืม
locker room นะครับ
ครับผม
เรามี garden อยู่ข้างล่างไว้สำหรับเดินเล่นบาร์บีคิวนะครับแล้วก็มี
อืม
rooftop บนไว้ดูดาวตอนค่ำคืน
สุดยอดมาก คุณผู้ชมครับ ผมว่าอย่ารีรอกันดีกว่า
ครับเราไปดูห้องตัวอย่าง
แบบไหนดี
one bedroom ขนาด สามสิบ ตารางเมตรโอเคเชิญครับ
จัดไปครับพี่ขอบคุณมากครับ
เชิญครับคุณแอนดี้
อือหือ
สำหรับโครงการ Artemis นะครับแห่งห้องตัวอย่างที่พาคุณแอนดี้มาดูวันนี้คือเป็นห้องหนึ่งห้องนอน
ครับ โอเค
ขนาด สามสิบสี่ ตารางเมตร
ครับ
ซึ่งเป็นห้องที่ popular ที่สุด
อืม
และมีลูกค้าให้ความสนใจมากที่สุดนะครับถ้าสังเกตจากบรรยากาศของห้องนี้นะครับเราจะตกแต่งแบบสไตล์
ครับผม
New Yorker สำหรับคนรุ่นใหม่
อืม อื
นะครับที่เป็นคนวัยทำงานและต้องการชีวิตที่ยังสนุกสนาน
ม ครับ
นะครับจะสังเกตจากการตกแต่งของเรานะครับจะให้ดูจากห้องครัวก่อนนะครับจะเห็นว่าห้องครัวตรงนี้เราใช้สเปคค่อนข้างที่จะสูงกว่ามาตรฐานนะครับ
ครับ ครับ
เเราให้เป็นหินเทียมนะทั้งชิ้นเลยเพราะฉะนั้นเกิดความสวยงามไม่มีรอยต่อและที่สำคัญที่สุดนะครับตรงนี้ครับเป็นจุดเด่นของเราตรงนี้เราเรียก
อืม ครับ อืม
backsplash คือการเปื้อนตู้บนตู้ล่างเราเตรียมให้หมดแม้แต่พื้นที่ฟังก์ชันสอยของการวางตู้ไมโครเวฟเราก็เตรียมให้
อันนี้คือให้อย่างนี้เลยทั้งดุ้นเลย
ให้ทั้งเซตอย่างนี้แบบนี้เลยใช่ครับ ห้องน้ำเนี่ยเราให้ทุกอย่างตามที่เห็นนี่เลยนะครับ
อื
ไม่ว่าจะเป็นการปูกระเบื้องที่มีลาย
ม
pattern นะครับ
ครับ
กระจกมีที่เก็บของ
อ่า
ตู้ใต้ซิงก์ก็มีที่เก็บของ
อ่าฮะ
แล้วก็ที่ shower ก็จะมี tempered glass
ครับผม
กระจกนิรภัยนะครับ มีช่องหน้าต่างสำหรับให้แสงเข้าแล้วก็ระบายอากาศได้
อืม
อันนี้เป็น standard ที่เราให้กับทุกห้องเลยแบบนี้นะครับ
เลิศมาก American Standard ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โห ใช้ได้
ครับ เดี๋ยวผมพาคุณเอดี้มาดูห้องรับแขกนะครับ จะเห็นว่าห้องรับแขกเราถึงแม้ว่าเราจะเป็น
อืม
one bed นะครับ แต่ห้องรับแขกเราค่อนข้างจะโอ่โถงนะครับ
ครับ
มองดูรัศมีกับทีวีนะครับ สบายตานะครับสาม
อ่า
เมตรไม่ได้ใกล้จนเกินไป
โอเคเลย
แล้วห้องรับแขกเรายังติดกับระเบียง สามารถชมวิว เห็นไหมครับ
อืมโอ้โห
วิวสุขุมวิท
สวยมากครับ ผมว่าพื้นที่ใช้สอยกำลังโอเคนะ
ครับ ผมว่าเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ดีครับมาเลยครับ
สิครับ ครับ เดี๋ยวพาคุณเอดี้มาชมห้องห้องนอนใหญ่นะครับ
ครับ
สังเกตว่าห้องนอนเนี่ยไม่ได้เล็กจนเกินไปสะดวกสบายนะครับมีวิวหน้าต่างที่เห็น
อืม ครับ
take view ได้นะครับแล้วยังมีตู้เสื้อผ้าวางอยู่ตรงนี้หลบมุม
อืม ครับ
นะครับ ไม่เกะกะ
นี่ก็ถือว่าเป็นห้อง one bed นะฮะ ที่มีหน้าต่างใหญ่ด้วย
ใช่ครับ
นะฮะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ได้รับแสงพระอาทิตย์แบบเต็มๆเลย
ใช่ ครับ กลางคืนก็นอนดูดวงดาวกับภรรยาได้
นะครับ โอ้โห ชิลๆมาก อดใจไม่ไหวขอมาจบตรงนี้หน่อย
ได้ครับ
ชอบความเป็นสไตล์ญี่ปุ่นที่นี่มากนี่มีหลากหลายมากเลยทำไมฮะ
ครับ มีหลายแบบครับ อันนี้ก็คือแบบหนึ่งขนาดหนึ่งห้องนอนนะครับขนาด
ครับ
สามสิบตารางเมตร
ไซส์กลาง
สามสิบในไซส์กลางเรามีไซส์ ยี่สิบหก ด้วย แต่ผมพามาดูตรงนี้ก่อนว่าตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น
อ่า ครับ
ก็เหมือนกับว่าเรายกบ้านเขามาตั้งไว้ที่เมืองไทย
นี
ให้เขามาซื้อที่นี่แล้วได้อารมณ์เหมือนกับอยู่ในบ้านของเขาเอง
่ และราคาครับ
ครับราคาที่นี่เป็นที่น่าสนใจมาก เริ่มต้นที่ สอง ล้านต้นๆเท่านั้นเองครับ ก็เป็นสามารถครอบครองโครงการ Artemis Sukhumvit 77 ได้แล้วครับ
โปรโมชั่น
ครับสำหรับโปรโมชั่นลูกค้าที่สนใจโครงการ Artemis Sukhumvit 77 นะครับ ภายในเดือนกันยายนนี้เท่านั้นครับ ลูกค้าสามารถเลือกรับได้ สอง โปรโมชั่นนะครับ จะรับฟรีเงินดาวน์หรือรับส่วนลดเงินสดสูงสุด แปดเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนนี้เท่านั้นครับ
เยี่ยมเลยครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ชนะมาก
โอเค
ๆ เลย
ครับ
แล้วยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่
ได้ครับ ขอบคุณมากคุณแอนดี้ครับ
สวัสดีครับ